โอเคมาแล้วมาแล้วนี่ นี่ ไวฟูไป จึ๊บทีเลยครับ ม่วงไปก่อนม่วงไปก่อนโอ้ สามสิบโลนะสามสิบโล ข้ามเลย โอเค ไปกันต่อดีกว่า เอ้ย โอ้ โอ้โหสี่สิบโลแล้วอ่ะ แตกไหมแตกไหมแตก อ่า เฮ้ย อ่า อ่าสี่ เออ เอาครับเข้านั้นแล้วฮะจะหลุดเลยหรือไม่อะมาดูกันดีกว่า โอ้เฮ้ยใกล้แล้วนะเฮ้ย เจ็ดสิบแล้วนะ เจ็ดสิบยังวะ เจ็ดสิบเจ็ดสิบแล้ว ลืมแล้วฮะเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมา หลุดไม่หลุดหลุดไม่หลุด หลุดแล้วก็มีเพชรต่อเพชร เหี้ยเอาแล้วไง หายแล้ว ยังไม่รู้ หลุดหรือไม่ เฮ้ยเหี้ยว้าว ไม่หลุด ว้าว ยอดไปเลย แถมเอฟเฟกต์เองด้วยฮะตีเองด้วยนะเจ็บ เจ็บโอ้ ว้าว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูทีหลังว่าเราเปิดไปกี่โลนะลืมไปแล้วนะฮะ อ่าตู้อาวุธนี้เราก็ อันนี้เป็นอะไรฮะคางูและเดนนะครับเนี่ย อ่ะอ่ะกดไป ยางก่อนยางก่อน โอ้โหสเกลเชียลเยี่ยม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 สงสัยเต็มร้อยครับ ขาดแคลน เอาปืนแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยไวไปไหมเนี่ยเฮ้ย ขนาดนี้ มีอะไรฮะว้าวคางูแลแดนน่ะโอ้โห อ่ะงั้นเรางั้นเราเอาแค่นี้ก่อนอ่า หมดแล้ว ต้องขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่มาดูการสุ่ม ไม่เกลือนะฮะแบบไม่เกลือ เกือบแล้วเกือบเกือบเกือบร้องอะเกือบร้อง ส่วนใครที่หลุดเลทก็ สู้ๆนะครับ ผมผมเป็นกำลังใจให้
あの人が
โอเคครับลาไปด้วยกัน
無事でいられますように。